ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแบงค์ มาที่นายครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายแล้วครับ ช้างพลิกลูกนี้ไปได้ครับช้าง โอ้โหแล้วไม่ผ่านครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับบางลำเจียก
แล้วทำไง
บอล เอ้าแล้วลั่นเองครับตอนนี้แบงค์ให้ไม่ทะลุอีกครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
เก็บด้วยดิ
นายเปิดมาพรแหมพรเล่นสูงหน้าเลยครับตอนนี้ ให้มาช้าง พรโอ้โหแหมซัดลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ
เดี๋ยวพี่เก็บเอง
เป็นสั้นครับ ไหลทางขวามาแบงค์ตกลูกนี้ไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับครับ แสงออกทางขวาครับ ป่ามเงินจังหวะสุดท้ายบอลไปเอามาได้ครับบางลำเจียก จะให้ขึ้นหน้าก็ยังไม่ได้เอาเปิดเร็วมาช้างพักลูกนี้ จะคืนไม่ผ่านแล้วโดนสวนกลับครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ มิชชั่น ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาเลยครับไม่มีใครครับนายมงสวนกลับมา เอ้าแล้วไม่มีใครเล่นเลยครับดูครับสำหรับทางด้านบางลำเจียกมิชชั่นก็ไม่เล่นครับว่าลูกนี้ โอ้โหยืนงงกันทั้งสองทีมครับ มาเองครับลูกยิงโอ้โหลูกนี้ จังหวะสุดท้ายครับผู้ตัดสิน
เอาไม้จิ้มคีบมาจี้มีสักเดียว
ได้เป็นลูกทุ่มทั้งนั้นครับ ถูกยัดขึ้นมา ดูครับชันแลบจังหวะสอง แบงค์ยิงชันแลบแล้วมิชชั่นให้ลูกนี้สวยครับตัดเข้ามาได้แล้วยิงชันแลบไปทีนึงบอลผูกขิกกันอยู่ ช้างกระตกมาแต่ให้พอลูกนี้ไม่ได้ครับ
ซื้อใหม่ก็ได้
เป็นลูกทุ่มในด้านซ้ายครับ ทุ่มไกลขึ้นมาแบงค์ดึงอ้าวแล้วเข้าขวายิง ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้
ก็ไม่เป็นไร โทรไปสั่ง บอกใส่ถุงกลับบ้านข้างบนเหมือนเดิม
กัดพาหลบมาเองเลยครับ กัดแหวกมาแล้วให้อยู่นี่สวยครับพร ไหลขึ้นมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้ต้องชมเลยครับ จากทางด้านกัดครับโอ้โหไหลมาพรส่งให้ช้างยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้ทำกันสวยครับลูกนี้สำหรับบาลามเฉียครับดูครับเริ่มต้นจากกัดทางซ้ายครับ พาหลบมาแล้วดูครับตอนนี้พรก็ใจกว้างครับคืนกลับมาช้างยิงหายเลยครับ
สั่งไว้เดี๋ยวเก็บให้
เคมได้ปะ
สั่งใหม่ดิสั่งให้พี่เขาเอามาส่งพี่ไม่ต้องใส่กลับบ้านหรอก บอกเขาอย่างเงี้ย
บุญเล่น ได้ประกาศเลยประกาศเลย ประกาศอะไร
พี่เขาจะสั่งเพิ่ม
ใส่ไหม
ฉีบมาแล้วจังหวะนี้ช้างบอลมันอยู่ทางด้านหลังแล้วครับ
ให้กี่ตัวเลย
ไปเป็นทางด้านเจ้าบอลกัด
กลับบ้านชุดหนึ่งใช่ไหม
ขอออกมาทางด้านขวาใหม่แบงค์ต้องควบครับโอ้โห
เดี๋ยวพี่ประกาศให้ ไปขายอยู่ไหนเนี่ยมันคุยนี่ขายอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อแล้วทำไมใครไม่ให้ขายคุณป้าไม่ขายเหรอ พี่บอกแล้วว่าให้ไปเส้นแดงหน่อย
เปิดดูดิ อืม ในนี่ที่มีอยู่40อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่เพราะพี่บอกแล้วว่า
ในนี้มีอยู่40
เอาแล้วต้องมุกเก็บนะพี่บอกแล้วว่า
กระเป๋าหนูมีเศษตังค์อยู่พอ
เดี๋ยวไปประกาศเดี๋ยวเขา หาว่าพี่ประกาศบอกได้เนี่ย ก็รู้ บอกพวกพี่นี่ถ้าแพ้มานี่เครื่องเสียง เบาไปเยอะแล้วครับ บอกเลย โชคดีช่วง เอาผมมาที่เกมก่อนนะครับ3-1ครับมิชชั่นต้องเร่งนะครับ กับแก้มครับแบบนี้นะครับปลาหมึกครับสามารถเอาหาซื้อได้นะครับปลาหมึกย่างครับ ช่วยน้องเขาหน่อยครับ เผื่อใครถามหาปลาหมึกย่างอยู่ก็ไปซื้อได้ครับอย่าไปใส่กล่องโฟมมันจะดีที่สุดแล้วใส่ถุงเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เลอะเทอะเขา
เลอะเทอะมาเท่าไหร่แม่งร่วงเลย
มาที่บางลำเจียกทีครับการ์ด ให้มาบอล แทงให้มาช้างครับ โอ้โหหน้าประตูลูกนี้ จังหวะบอลมันย้อนหลังแล้วครับแม่การไม่ได้ยิงจังหวะเต็มๆครับลูกนี้ ขอมาด้านซ้าย หนังเรายิงโอ้โห เอาหนังจริงเอา ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถือว่าอุบัติเหตุนะครับไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษด้วยนะครับ บางลำเจียกอยู่ทางด้านเจ้าบอลโอ้โหคนเดียวสองคน ของบอลอยู่ครับต้องหมุนคืนกลับไปเลยครับ โยนข้ามไปเอาโหที่เดิมอีกแล้วครับต้องระวังครับ โยนลูกนี้ก็เข้ามือผู้สาวตัวครับสบายครับเกมกำลังจะผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังแล้วครับเวลาตาม scoreboard ในตอนนี้เหลือประมาณ10 นาทีตามหลังอยู่2ลูกเลยครับโยนมาจับลง ต้องวางมาตรงกลางลูกนี้ไม่ผ่านมือผู้สาวตูครับ ตัดได้แล้วไม่ต้องรีบแล้วครับ แบงค์เจอกับบอลเล็กกว่าครับแล้วลูกนี้ให้เล่นต่อครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับ คืนกลับมาตั้ง ลองเปิดโอ้โหลูกที่เปิดก็ลึกนะครับ ขอเปลี่ยนตัวครับเชิญเลยครับ
เอาใส่ถุงเลยเดี๋ยวพี่ทิ้งให้ทีเดียว
ยกมือแล้วไม่น่าจะไหวครับทางด้านเจ้าแบงค์ครับ
เอาใส่ถุงไปเลยเดี๋ยวพี่ทิ้งเลยทีเดียว
ตัวที่จะลงมาแทนน่าจะเป็นทางด้านหน่อยครับ ตามตำแหน่งแบงค์นี่เล่นแบ็คขวาครับแต่หน่อยจริงๆเนี่ยเล่นเป็น
ไม่มี
ตัวรุกครับศูนย์หน้าครับตัวทำประตูครับ
ยังมีปลาหมึกกินได้อยู่ ก็กินไป
ส่วนทีมแดงตอนนี้สนใจเข้าร่วมแข่งขันนะครับตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ หลังสงกรานต์นี่มาสนุกกันได้เลยครับก็คือในส่วนของลีกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ ยังลุยได้อยู่บอลเกี่ยวลูกนี้โอ้โหแล้วบอล ต้องเล่นไปเลยนะครับบางที คืนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับการ บอลก็ยังเป็นของทางด้านบางลำเจียนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็น ฝ่ายทำเกมลุกใส่เข้าไปครับยังดูครับบุกกดดันเหมือนเป็นทีมตามหลังเลยนะครับ แบงค์จังหวะนี้เอาแล้วโอ้โหได้เหลี่ยมบังดีครับยิงติดเข้าทางอีกทีหนึ่งชนด้านหลังเต็มเต็มเลยครับ โดนเรียกเลยครับใน ครั้งแล้วโหพยายามจะบอกว่าครั้งแรกครับแต่ลูกนี้ก็เหมือนว่า เข้าไปกระแทกเต็มๆแล้วครับจากทางด้านหลังเลยครับเดี๋ยวดูอาการเพื่อนนิดนึงครับนะครับ ครับ โอเคครับก็ถือว่ายอมรับคำตัดสินไปแล้วครับรับเป็นใบเหลืองไปด้วยครับทางด้านเจ้านายถือว่าตอนนี้อีก7 นาทีเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันเลยครับ สำหรับคู่ต่อไปมาถึงสนามแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยนะครับ
ฮะ อะไรวะ พูดว่าอะไรวะ อ๋อ
ยกบอลหลบลูกนี้ยังได้ครับกระดกให้มาขวาโอ้โหแล้วหน่อย โอ้โหจังหวะไปลูกนี้เกี่ยวบอลลงไม่ได้เหรอครับ ดกบอลหลบ2ทีครับสุดท้ายออกข้างเฉยเลยครับดูแล้วเหมือนจะเล่นยากไปนิดนึงครับ โอ้โหเนี่ยชนะนี่ต้องบอกว่า perfect เลยแหละครับ7แมตช์ชนะ7แมตช์ติดนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับบาลัมเจครับ
ทีมของคาร์ราเกอร์นำทีมเจอราร์ด
ทุ่มมา แล้วหม่งตั้งลูกนี้ต้องแก้ไขครับด้าน มิชชั่น แบงค์ออกมาทางด้านซ้ายเอาเข้าทางด้านบอยครับบอยพลิกออกขวาพงตบมากลางก็เข้ามือผู้สาวตูครับโอ้โหเป็นทางด้านเจ้าแต้แหละครับ ดาร์ตพยายามจะเปิดบอลลูกนี้ตรงกลางนี่ยังไม่ผ่านเลยครับ แบงค์ จ้องมองบอลกันอยู่แล้วยกบอลลูกนี้ก็เข้าทางมิชชั่นบอย ดีดออกด้านขวาครับพง ตากมาตรงกลางเอาแล้วครับแบงค์เข้าเท้าซ้ายล็อกลูกนี้หาจังหวะโดนวิ่งเข้าไปเกี่ยวครับลูกนี้บอลครับโดนผู้ตัดสินเรียกครับให้รับเป็นใบเหลืองครับเหลืองที่2ของทางด้านบาลังเจียครับ ในแล้วก็ไปทางด้านบอลแล้วครับ ฟรีคิกครับ ถ้าไล่มาตอนนี้นี่เวลาที่เหลือนี่ค่อนข้างจะสนุกเลยแหละครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยครับสำหรับคู่ต่อไปก็เช่นเดียวกันครับเป็นการพบกันระหว่างหัวตารางเลยนะครับ อาจีพบกันทางด้านซึนามินะครับ ฟรีคิกอยู่ที่บอลเป็นเจ้าบอย ลองปั่นลูกนี้ยังปัดทิ้งได้เข้าทางอีกทีนึง แล้วผู้ตัดสินเป่าครับเป็นจุดโทษเลยครับลูกนี้ผู้สาวตู้ออกไปชาร์จเนี่ยไม่โดนเลยครับโอ้โหกลายมันโดนตัวผู้เล่นครับ แล้วเจ็บด้วยครับ โอ้โหไม่ลังเลเลยครับลูกนี้ผู้ตัดสินนี่จ้องอยู่แล้วครับ เป็นจุดโทษครับเป็นทางด้านมิชชั่นครับได้จุดโทษครับได้ลุ้น ประตูตีตื้นขึ้นมาแล้วล่ะครับ ต้องรวบรวมสมาธิกันใหม่ครับ ฟรีคิกยืนคนเดียวเลยครับ ยิงโอ้โหเต็มข้อเลยครับตะข่ายแทบขาดแล้วลูกนี้เป็นเจ้าแบงค์แล้วครับ ก็ ขยับมาเป็น2-3แล้วตอนนี้มิชชั่นไล่มาเหลือลูกเดียวแล้วครับกับเวลาที่เหลือครับประมาณ4 นาทีครับต้องรวบรวมสมาธิเหมือนกันนะครับทุกคู่นี้ก็ต้องบอกว่า ตามเทคนิคแล้วก็สูสีจริงๆอะครับตัวผู้เล่นแล้วก็ชั้นเชิงครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นไปเนี่ยก็ฟังคำตัดสินของผู้ตัดสินเลยครับฟังเสียงนกหวีดเป็นหลักดีกว่าครับ มันไม่จ่าจริงเนี่ยผู้ตัดสินไม่กล้าจะเป่าอยู่แล้วครับลูกนี้ยกบอลข้ามมาเลยครับหน่อย เก็บลงไม่ได้หมกทิ้งแล้วนี้ก็ออกข้างเลยครับ เปลี่ยนเป็นลูกทุ่มเป็นทางด้านบางลำเจียกครับ ช้างพลิกหมุนหนีได้ครับให้มาทางด้านกัด ลงไปหน้าตรงนี้แล้วโอ้โห นี่ครับวิ่งเข้าไปเปลี่ยนทางนิดเดียวครับ สุดยอดครับแม่แฟนบอล 40,000 กว่าคนนะวันนี้แห่เข้ามาครับบางเจียพลิกขึ้นนำอีกทีแล้วครับเป็น4-2ครับ โอ้โหนี่เหมือนเล่นในบ้านจริงๆครับ เอาแล้วครับแม่เป็นทางด้านมิชชั่นตามหลังอีกแล้วครับตามหลังระยะห่างเนี่ย2 ลูกเหมือนเดิมครับ ยิงแล้วลูกนี้แฉลบครับ ยิ่งดึกก็ยิ่งสนุกครับแต่ต้องคิดถึงบ้านรอบข้างด้วยครับแม่ แต่ลูกนี้แล้วผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับต่อเลยครับบอลยังคลองเก็บไว้ที่ตัวต้องระวังครับ ยกบอลข้ามไปเลยครับลูกนี้ทางด้านซ้ายฮอน มองหาเพื่อนลองหยอดมาลูกนี้ก็แรงครับโอ้โหแรงเยอะครับ แรงเยอะจริงๆนะลูกนี้โยนออกข้างไปเลยครับข้างสนามขอเปลี่ยนตัวครับเป็นทางด้านบาลัมเจเปลี่ยนเอาทางด้านเจ้าขวัญลงมาครับ ลงมานี่ยืนแบ็คขวาก็ นั่นก็ต้องลงมาช่วยเกมรับก่อนครับระยะห่างเนี่ยตอนนี้2 ลูกครับ ดูจะสบายสบายบอลโอ้โหไม่มีใครเข้าก็ได้ยิงแบบนี้แหละครับเกือบแล้วครับโอ้โห4-2ครับตอนนี้ นาทีเศษๆแล้วมิชชั่นดูจะไล่ขึ้นมาในช่วงท้ายได้หรือเปล่าครับจะได้กดดันนะลูกนี้โชว์เข้าไปโหม่งไม่ถึงครับ เก็บแล้วลั่นอีกแล้วลูกนี้ก็ยังเป็นทางด้านมิชชั่น แบงค์แตะหลบเจอกับกัดอีกยิงลองยิงก็ข้ามคานนะแบงค์ ถือว่าเป็นคนที่ยิงเนี่ยบอลค่อนข้างหนักนะทางด้านแบงค์ จะปล่อยให้ยิงบ่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ต้องระวังครับเนี่ยแต่พัดจะผูกเข้าข้อมานี่ ผู้สาวประตูถึงว่าเหวอได้ครับ เกี่ยวมาลูกนี้เป็นทางด้านบอลยังปั๊มบอลได้ครับลูกนี้แล้วเตะทิ้งข้ามไประวังหัวกันด้วยครับ โอ้กลับมาเป็นมุมแมลงครับ จังหวะเคลียร์บอลเนี่ยต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ยมีรถลานจอดรถด้วยครับบางทีไปโดนหลังคาไปโดนกระจกแตกเนี่ยหันหนึ่งลงตัวนะครับ เข้าไปโอ้โหเป็นไงครับ มิดด้ามครับ <laughs> โอ้ แบงค์นี่กลางรอเลยครับตะกี้ แบงค์กับบอลยังเป็นแบงค์ครับได้อีกทีนึงจะไปอ้าวฟาวอีกแล้วครับโอ้โห จะหยุดแบงค์ก็2คนละครับ พอหยุด2คนก็เลยฟาวครับ ฟังนกหวีดดีๆครับอย่าไปฟังนกแสก <laughs> โอ้ มีเป่าให้หมดเวลาด้วยครับ มิชชั่นเปิดมุมมาลูกนี้ยังโหม่งทิ้งได้ครับเอาแล้วโอ้โหเป็นทางด้านบาลเจครับจังหวะสวนกลับขึ้นมา 2-3 คนเลยครับยกบอลให้มาบอลจับลงได้ตบมังกลางแปะโอ้โห คนเดียวโล่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิครับ เชิญเลยครับเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามนะเกมจบไปแล้วครับวันนี้ โอ้โหชัยชนะเป็นทางด้าน บาลเจียครับวันนี้เอาชนะไปในช่วงท้ายด้วยครับเป็น5-2ครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับวันนี้มิชชั่นลงสนามโอ้โหนี่งานหนักจริงครับเจอจ่าฝูงแล้วก็แพ้